สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับจิ๊จ๊ะในช่องจิ๊จ๊ะพาปั่นนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้จิ๊จ๊ะกันด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มาวันนี้มาอยู่กับจิ๊จ๊ะในเกม Thai River Wonder นะ ไปกันเลย เรามาในเบ็ด เรามาในทุน 290 บาท มา ไปกันที่เบ็ด 3 บาทก่อนแล้วกัน มา 10 หมุน เอ้ย โอ้โห มา ดูสิว่าวันนี้นะ ตลาดน้ำนี่ โอ้โห ตลาดจะแตกไหม เฮ้ย เอามา โอ้โห สวยวาย ดี ดี เฮ้ย โอ้โห ดอกนี้สวย 300 โอ้โห มาตั้งแต่ 10 หมุนแรกเลย 411 บาทนะ เอามา ดี มาแบบนี้นี่ชอบเลย ชอบเลย แต่จิ๊จ๊ะมาพร้อมโบนัสไทม์นะ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของจิ๊จ๊ะก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิป มา ใต้คลิปได้เลยนี่ โอ้โห สวยๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ใครจะไม่ชอบจ๊ะ มา 61 บาท เอาอีก เอาอีก มาอีก เอาอีก เฮ้ย โอ้โห มา เฮ้ย โอ้โห สวย สวย ไปอีก โอ้โห มา 208 บาท โอ้โห มา นี่ ปรับเบ็ดนะ เบ็ด 5 บาทไปเลยยาวๆ 30 หมุน มาดูซิว่า จะมาไหม โอ้โห แต่ว่า 10 หมุนแรกนี่คือดีนะ มาดีอยู่นะ บอกแล้วว่าโบนัสไทม์ที่นี่นะ ยังไงก็ปังแน่นอนนี่ โอ้โห สวยๆแบบนี้เลย ไหลไปอีก เอ้าชมพู่มา โอ้โห มา จัดหนักจัดเต็มมาเลย136 บาท เอาอีกแบบนี้ชอบชอบ เอาไหลไหลมาดิไหลมาดิ โอ้โห มาเรื่อยๆนะเรื่อยๆ อีก100 บาท ก็ยังดีดีกว่าไม่มาดีกว่าแบบเงียบหายไปหมดไปไหนหมดอย่างงี้ มา scatter มาไหม เฮ้ยโอ้โห สักหน่อยเหอะ โอ้โหมาเถอะมาเถอะมาเถอะ free game มาเถอะ เอา โอ้โหยังไหลไม่หยุด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเห็นหลังไวๆนี่ มาแล้ว free game ไปดิ ไปดิ โอ้โหจัดสวยๆมาเลยนะขอแบบสวยๆเลย มา อย่างเงียบอย่างเงียบ free game นานๆทีมาเนี่ย แต่จิ๊จ๊ะมาพร้อมโบนัสไทม์นะใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของจิ๊จ๊ะก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าการันตี 80% แตกแน่นอน สวยๆแบบนี้แน่นอน แต่บวกมากบวกน้อยก็แล้วแต่นะแต่ว่ายังไงก็บวกแน่นอนใครอยากลองใช้ก็ไปเลย คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนะจ๊ะ แตกกันทุกวันนะ free game ที่นี่นะเอ้ย โบนัสไทม์ที่นี่นะโอ้โหขอไป เบลอเบลออยู่ใน free game พอดีก็โอ้โห123 บาทเอาเท่าไหร่ก็ไหลมาเลยจ้า เอาเลย2ที เฮ้ย โอ้โห เอาไหลไปเลย เอาอีกอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด เฮ้ยโอ้โหไม่หยุดจริง มา695 บาท มาเหลืออีก1ที โอ้โหเงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว คูณ17 973 บาทก็ยังดีดีกว่าไม่มา ดีกว่าไม่มา ของฟรีใครก็ชอบนะ เอาอย่างเงียบ โอ้โหเงียบเก่ง ยาวเลยเงียบยาวเลย โอ้โหตายตาย <coughs> เอาตายแล้วครึ่งแรกอย่างสวยครึ่งหลังทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เออ นี่เอาฟรีเกมมาอีกแล้ว โอ้โห มาสงสัยจะได้บวกจากฟรีเกมนะโอ้โหแตกนอกโคตรเงียบเมื่อกี้ วังเวงชิบหาย เอา โอ้โหไม่ออกเหนือออกใต้ไม่ออกตรงไหนเลย เฮ้ยโอ้โหเบาอ่ะ โอ้โหขอสวยๆหน่อยเหอะ เอามา อย่าหยุดอย่าหยุด ไปอีก อุ๊ยโอ้โหสวย เอาดอกนี้สวย499 บาท โอ้ยังดีดีกว่าเงียบอ่ะ โอ้โหอย่างวังเวง โอ้โหมา167 บาท มา ฟรีเกมก็ยังดีดีกว่าไม่มาเลยนะ748 บาทฟรีเกมนี่ ดิจ้ามาพร้อมโบนัสไทม์นะใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าการันตี 80% แตกแน่นอน แต่จะบวกมากบวกน้อยก็แล้วแต่นะนี่ก็ยังบวกอยู่นะ ถึงแม้จะไม่ค่อยเยอะก็เถอะ ก็ยังดีดีกว่าไม่มา มาเบ็ด30ดีกว่า ไปเลย10หมุน ดูสิว่ายังจะมาอยู่ไหมหรือจะเงียบแล้ว โอ้โหเบาเบาเบามาก เบามากจริงๆเบามากจริงๆเลย เออ เฮ้ยเอามาดิ เอามาสวย เฮ้ยเอามา scatter มา scatter มา เออมา12ที เฮ้ยโอ้โห480โอ้โหไหลมาเลยจ้าไหลมาเลยแบบนี้ เออมา 1,519 บาทเอ้าเจอฟรีเกมมาก็ยังดีโอ้โหเมื่อกี้เงียบเป็นป่าช้าเลย เออแต่ฟรีเกมมาก็ยังชั่วหน่อยนะ ก็ยังชั่วหน่อย บอกแล้วว่าโบนัสไทม์นะยังไงก็บวกแน่นอนเนี่ย บวกมากบวกน้อยก็แล้วแต่วันจริงๆเออแต่ว่ายังไงก็บวกแน่นอน เออใครอยากลองใช้ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ เงียบแล้ว โอ้โห มาดอกนั้นสวยดอกเดียวแล้วก็เงียบไปเลย 1,755 บาท ก็ยังดีดีกว่าไม่มาเออทุกครั้งที่ได้มาเราต้องรู้จักขอบคุณเขานะเพราะว่า ถ้าเขาไม่มานี่ก็คือโดนแดกนะคะ ถามจริง โอ้โหนึกว่ามาอีกมาอีกไหม สงสัยจะได้กินได้เอ้ยเอาโอ้โหมาอีกว่ะ เอามาขยันมาก็มาเลย หมดฟรีเกมรอบนี้พอแล้วโอ้โห ขอกลับอย่างหงดีกว่าเออ บวกนิดเดียวบวกนิดหน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่บวกนะเออ บวกเท่าไหร่ก็ยังดีดีกว่าไม่บวกนะบอกก่อนเออมีสตินะดูรูปเกมดีๆ เออถ้า ไม่ไหวจะสู้จริงๆก็พอได้เออพอดีกว่าไง เออจังหวะที่บวกมาเราก็ถอยก่อนเลยไง ไม่ใช่โอ้โหตะบี้ตะแบงนะ หายหมด โอ้อุตส่าห์ปั้นมา นี่ โอ้โห 2,337 บาทนี่โอ้โห บอกแล้วว่าจังหวะที่มานี่ก็คือรีบเพ่นดีกว่า โดนดูด เท่าไหร่ก็ยัง บวกก็ยังดีดีกว่า โดนแดกเอา พูดว่างั้นดีกว่า แต่บอกเลยว่าโบนัสไทม์ที่นี่ยังไงก็บวกแน่นอน ไปเลยคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนะจิ๊จ๊ะปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ 3,051 บาทนี่ มาพอนะ วันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้จิ๊จ๊ะกันด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย